นี่มันโฉนดที่ดินบ้านที่ผมโดนยึดไปนี่ครับ คุณเป็นใครอะครับแล้วใครเป็นคนซื้อบ้านผม
จำฉันไม่ได้จริงๆเหรอคะ ก็วันนั้นคุณเป็นคนจ่ายค่าข้าวต้มให้ฉัน10 บาท พี่โบ๊ทเข้ามาแล้วจ้ะ พี่โบ๊ทเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ยังมีค่าอยู่เลย เออ ลินแล้วนี่ลินมีเงินซื้อข้าวต้มทะเลด้วยเหรอมันราคาแพงมากนะ
พอดีว่าลินไปเจอพี่ใจดีคนหนึ่งอะค่ะเขาให้เงินเพิ่มมา10 บาท ลินก็เลยได้ข้าวต้มทะเลมาถุงหนึ่ง
จริงเหรอลิน นี่ลินจำไว้นะ ไม่ว่าข้าวก้นหม้อหรือว่าข้าว10 บาทเนี่ย มันก็มีค่ากับเราเสมอ ถ้าเรามีเมื่อไหร่เนี่ย ต้องรู้จักตอบแทนนะ
จ้ะพี่โบ๊ท ไม่งั้นพี่โบ๊ทกินข้าวกินยาเถอะจ้ะ เดี๋ยวลินป้อนนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่กินเอง ลินมีอะไรก็ไปทำเถอะ
ไม่งั้นเดี๋ยวลินไปซักผ้าก่อนค่ะ
อ้าวลินทำไมยังไม่นอน
ลินอ่านหนังสือสอบอยู่ค่ะ
พี่น่ะนอนไปแล้ว เห็นไฟมันเปิดอยู่พี่ก็เลยมาเดินมาดู น้องพี่เนี่ยขยันจริงๆนะ
ลินต้องทำมากกว่าคนอื่นเขาอะจ้ะเพราะว่าลินไม่มีเวลาอ่านหนังสือสอบเลย
แม่กับพ่อเนี่ยมองลงมาบนสวรรค์เนี่ยก็คงภูมิใจในตัวลินนะ ถ้ายังไงอ่ะ ก็อย่านอนดึกให้มากล่ะ อ่านเสร็จแล้วก็รีบไปนอนนะ
ได้จ้ะ
โหอะไรวะเนี่ย ทำไงดีเนี่ย ทำไมมันเยอะขนาดนี้วะเนี่ย เจ้าหนี้โทรมาอีกแล้ว ฮัลโหลครับครับครับพี่ครับ ครับพี่ ผมกำลังรีบหาให้อยู่ครับพี่ผมขอเวลาอีก3 วันนะครับพี่รับรองผมหาคืนให้พี่ได้แน่นอนครับ ครับพี่ครับขอบคุณมากนะครับ ครับ จะไปหาเงินมาจากไหนวะเนี่ย จิม ฮัลโหลจิม เฮ้ยมึง กูขอยืมเงินสักล้านนึงได้ปะวะตอนนี้บริษัทกูโดนฟ้องล้มละลายหาเงินไม่ทันเลยว่ะฮัลโหลฮัลโหลจิมฮัลโหล โอ้ย นี่ทำไงดีวะเนี่ย
สวัสดีครับคุณชัดเจนครับ คือผมเป็นตัวแทนจากธนาคารที่คุณกู้เงินมาครับตอนนี้ก็เลยกำหนดจ่ายยอดแล้วนะครับเลยมานานแล้วครับ3 เดือนแล้วครับ ไม่ทราบว่าคุณจะว่าไงครับ
ผมขอร้องแล้วนะครับผมขอเวลาอีกสักอาทิตย์หนึ่งได้ไหมครับตอนนี้ผมกำลังเร่งหาเงินให้อยู่นะครับ
เอ่อคง
นะพี่
ไม่ได้หรอกครับเพราะว่าผมก็เป็นพนักงานเหมือนกันครับเอางี้แล้วกันครับเดี๋ยวผมให้เวลาคุณ3 วันครับ ถ้าคุณไม่มีเงินมาจ่ายเนี่ยคุณก็แค่เซ็น ยินยอมบ้านหลังนี้ให้กับธนาคาร แค่นี้ก็จบครับ โอเคไหมครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมขอตัวนะครับ
คุณลินคะ กาแฟค่ะ คุณลินคะพอดีว่าคุณธรรมรงค์เนี่ยเขามารออยู่ที่หน้าห้องแล้วนะคะ
เชิญเขาเข้ามาได้เลยค่ะ
ได้ค่ะคุณลิน
เชิญนั่งค่ะคุณณรงค์
คุณลินครับ ร้านข้าวต้มที่คุณลินให้ผมไปตามหาคนเนี่ย ตอนนี้ร้านมันปิดแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับผมให้คนของผมเนี่ยไปตามหาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็รู้แล้วว่าผู้ชายคนนั้นนะอยู่ที่ไหน สวัสดีครับคุณชัดเจน
เออ คุณเป็นใครอ่ะ อย่าทำอะไรผมเลยนะครับ ผมให้เงินคุณหมดนี่เลย อย่าทำอะไรผมผมมีแค่นี้จริงๆครับ เอาไปเลยครับ
ใจเย็นก่อนนะครับคุณชัดเจน คือผมเนี่ยไม่ได้มาทำอะไรคุณนะครับผมอะแค่เอาโฉนดที่ดินอะมาคืนคุณก็เท่านั้นเอง
นี่มันโฉนดที่ดินบ้านที่ผมโดนยึดไปนี่ครับ คุณเป็นใครอะครับแล้วใครเป็นคนซื้อบ้านผม
ฉันเองค่ะ
แล้วนี่คุณเป็นใครล่ะครับ
จำฉันไม่ได้จริงๆเหรอคะ ก็วันนั้นคุณเป็นคนจ่ายค่าข้าวต้มให้ฉัน10 บาท
สวัสดีจ้า
ค่ะ
ฉันเอาข้าวต้มทะเลกับผัดไชโป๊ถุงหนึ่งนะจ๊ะ
เหมือนเดิมเลยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้เลยค่ะคุณลูกค้าสุดหล่อรอสักครู่นะคะ
ที่มีอะไรขายบ้างจ๊ะ
ร้านข้าวต้มเนี่ยมันก็ต้องมีข้าวต้มสิจะเอาอะไรล่ะ หมูไก่ทะเล
ขายถุงเท่าไหร่คะ
ข้าวต้มหมูทะเล50 บาทจะเอาอะไรก็รีบๆสั่งแล้วก็อย่ามายืนเกะกะหน้าร้านฉันนานลูกค้าจะไม่กล้าเข้า
พอดีว่าหนูมีเงินอยู่40 บาทอะค่ะ
นี่ ถ้าเธอไม่มีเงินเนี่ยเธอก็ไม่ต้องซื้อ ของซื้อของขายนี่ต่อรองราคาอยู่ได้ เอาไปเลยไป
พอดีว่าวันนี้หนูขายพวงมาลัยไม่ได้เลยค่ะแล้วพี่ชายหนูก็ป่วยอยู่ถ้าหนูขายพวงมาลัยได้เดี๋ยวหนูเอามาคืนนะคะ
นี่ไม่ต้องทำสำออยเลยนะ ฉันเนี่ยไม่เชื่อพวกหลอกลวงแบบแกหรอก ไป
น้องน้องน้อง เดี๋ยวก่อน อ่ะ นี่ พี่เพิ่มให้ ซื้อข้าวต้มได้ละ
หนูเอาข้าวต้มถุงหนึ่งนะคะ
รอแป๊บ อ่ะได้แล้ว
หนูขอบคุณพี่ชายมากๆเลยนะคะ ไว้หนูขายพวงมาลัยได้ หนูจะเอาเงินมาคืนค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกน้องเก็บไว้เถอะ
ขอบคุณมากค่ะ
โอ้ยนี่คุณลูกค้าคะคุณเนี่ยไม่น่าไปใจดีกับมันเลยนะคะคนแบบเนี้ยมันไว้ใจไม่ได้หรอกค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ แล้ว ข้าวต้มผมล่ะ
<laughs> ลืมค่ะ รอสักครู่นะคะ ว่าแต่สั่งอะไรนะคะ
ข้าวต้มไงฮะข้าวต้ม
ข้าวต้มทะเลเนาะ
ใช่ครับข้าวต้มทะเลเหมือนเดิมไหมฮะ
<laughs> แป๊บนึงค่ะ <laughs> ลืมได้ไงเนี่ย
นี่ ใช่น้องคนที่ขายพวงมาลัยวันนั้นจริงเหรอ แล้วทำไมกลายเป็นมหาเศรษฐีอย่างนี้ล่ะ
หนูต้องขอบคุณพี่มากๆเพราะ10 บาทของพี่ในวันนั้น ทำให้หนูมีแรงบันดาลใจในการเรียนและสู้ชีวิตต่อหนูได้ทุกอย่าง หนูพยายามจนหนูได้เรียนฟรีหนูก็เลยตั้งใจเรียนและทำงานจนเติบโตและมีได้ถึงทุกวันนี้
พี่ต้องขอขอบคุณน้องมากเลยนะครับ แล้วก็ขอชื่นชมน้องจริงๆเลย ว่าแต่พี่ชายน้องเป็นยังไงบ้างล่ะครับ
คือตอนนี้พี่ชายหนูเขาไม่อยู่แล้วค่ะ แต่หนูเชื่อนะคะ ว่าถ้าเขาอยู่ เขาต้องภูมิใจที่หนูประสบความสำเร็จในวันนี้
พี่ก็เชื่อว่าพี่ชายหนูต้องภูมิใจมากๆด้วย
งั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ พอดีว่าหนูต้องมีประชุมอีก คุณทนายคะ จัดการเรื่องหนี้สินให้เขาด้วยนะคะ
ได้ครับ
ไม่ต้องหนีแล้วครับคุณนาย
ยินดีด้วยนะครับ คุณเซ็นรับเนี่ยก็จบแล้วครับ
ขอบคุณนะครับ
นี่บ้านคุณก็ได้กลับมาแล้วนะครับ ขอให้คุณอยู่บ้านอย่างมีความสุขนะครับคุณชัดเจน
ครับ
งั้นผมขอตัวไปก่อนนะครับ